และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ห้อง
นี่ถ่ายทอดสดอีกแล้ว
แม่มวนนะคะ ไม่อาจารย์ทอดสดไม่ได้หนูไม่รู้ว่าของหนูมันเป็นอะไรมันถึงทอดสดไม่ได้นะ แม่กินมา
ฉันว่าจะลดลงแล้วนะแม่กินไปแล้ว
แม่รับประทานไม่ไหวค่ะกลัวขี้พุ่ง
เดี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้าอีก
ไม่ไหวค่ะไม่ไหวค่ะไม่ไหวอันตรายเหลือ
ดีมากเลยนะ
แม่อร่อยนะ
อุ้ยอุ้ยนาวินนาวิน
โอ้ยเด็กคนนั้นน่ะชอบมากเลย มึงจะไปพูดชื่อเขาออกคลิปกูทำไมอีแตงโมเดี๋ยวน้อง
เด็กคนไหนอีกอะ
ไม่มีนะคะไม่มีชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ยฉันยังไม่เจออีเด็กของฉันเลยม.4แกเจอมันยังอ่ะ
แม่
คน
อีดา
เนี่ยแม่
ไหนคะ
แกเจอมันยัง
อีโฮจุน่าเหรอ
อีดาราห้อง ห้องแปดเนี่ย
แม่
หนูไม่รู้จักอ่ะเป็นดาราเหรอ
มันเป็นเด็กปั้นของติ๊ก
แม่ดูน้องเขาจะล้วงตอนเนี้ย
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วน้องที่เป็นดาราใช่ไหม
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง เออ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วน้องมองหนูนะเพราะน้องแอบชอบหนู
ไอ้แจ๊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 น้องมองอยู่
อ๋อจริงๆน้องแอบชอบหนูอาจารย์
ตอนแหลเลยโอ้ย
เดี๋ยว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  ต้องคุยกับพี่อุ๊บก่อนนะ
ตอนแหลเลย
พี่อูไหนอ่ะ
โอ้คือใครอ่ะอาจารย์